สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับปลื้มจิตก็ได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับ ก่อนเกมเริ่มในวันนี้นะครับ ซึ่งไทยจะพบกับ USA นะครับ ส่วนทางปลื้มจิตก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เราวันนี้นะครับก็เจอกับทีมอันดับ1เองนะครับ พูดติดตลกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้พูดต่อไว้ว่า เกมวันนี้นะครับทางสหรัฐอเมริกาเองก็น่าจะส่งผู้เล่นหลักนะครับ เข้าร่วมกันแข่งขันคิดว่าน่าจะไม่ประมาทในทีมไทยของเรานะครับ ส่วนไทยของเรานะครับก็จะเล่นให้เต็มที่นะครับ วันนี้เล่นให้ ประมาณว่าเล่นให้ได้เซตจากสหรัฐอเมริกาเลยประมาณนั้นนะครับ เราก็รอลุ้นแล้วก็คอยติดตามคอยเชียร์กันต่อไปนะครับ ว่าสาวไทยของเราจะสามารถเก็บเซตได้จากสหรัฐอเมริกาได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะพลิกมาชนะเลยหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอย่างที่ได้บอกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังคำสัมภาษณ์จากปลื้มจิตกันอีกทีนึงนะครับ ว่าปลื้มจิตเขาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรนะครับ ติดตามชมตรงคลิปนี้ได้เลยนะครับ
วันนี้นะคะเจอกับอเมริกา ก็แค่อันดับหนึ่งเอง <laughs> แล้วก็สู้เต็มที่ค่ะ คือเราก็จะพยายามเล่นให้สนุกแล้วก็จะพยายามทำให้แบบเต็มที่ผมคิดว่าอเมริกาวันนี้เขาน่าจะส่งผู้เล่นแบบ ชุดหลักเพราะว่าเวลาเราแข่งเขานะคะก่อนนั้นเนี้ย เราก็เล่นกับเขาดีแล้วเขาไม่ประมาทเราเลยเขาจัดชุดเต็มกับเรามากหวังว่าวันนี้เขาก็คงจะจัดชุดเต็มกับเราแต่ว่าเราก็จะพยายามสู้เต็มที่เล่นให้สนุกค่ะวันนี้จะพยายาม เอาเซตให้ได้ค่ะ